ในบางครั้งนะครับ กิจการอาจจะออกหุ้นนะครับ อาจจะเป็นหุ้นสามัญหรือหุ้นบุริมสิทธิ์ก็ได้นะครับ ออกหุ้นเพื่อไปแลกกับสินค้าหรือบริการจากบุคคลภายนอกนะครับ การลงบันทึกบัญชีกรณีที่เราออกหุ้นเพื่อไปแลกกับสินค้าหรือบริการจากบุคคลภายนอกเนี่ยนะครับ เราก็มีหลักเกณฑ์ว่า ถ้าเราทราบราคาตลาดของหุ้นที่เราจะนำไปแลก ให้เราบันทึกมูลค่าของสินทรัพย์ใหม่หรือค่าบริการที่เราไปใช้บริการ ด้วยราคาตลาดของหุ้นที่เราเอาไปแลก แต่ถ้าเกิดเราไม่ทราบราคาตลาดของหุ้นที่เราเอาไปแลก ให้เราใช้ราคาตลาดของสินค้าหรือบริการที่เราได้มานะครับ หรือถ้าเกิดเราไม่ทราบทั้งหุ้นที่เราจะเอาไปแลก และเราไม่ทราบทั้งราคาของสินค้าหรือบริการที่เราได้รับเข้ามาเนี่ย เราก็ควรจะต้องให้ผู้ประเมินอิสระนั้นทำการประเมินนะครับว่ามูลค่าของหุ้น หรือมูลค่าของสินทรัพย์ สินค้าหรือบริการนั้นมีมูลค่าเท่าไหร่ แล้วก็เอามูลค่าดังกล่าวนั้นมาบันทึกบัญชีนะครับ คราวนี้ผมจะมาอธิบายการบันทึกบัญชีนะครับ โดยใช้ตัวอย่างที่หกมาอธิบายนะครับ ตัวอย่างของบริษัทแข็งขันนะครับ เขาได้นำหุ้นสามัญจำนวน หนึ่งหมื่น หุ้น ราคาตามมูลค่าหุ้นละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ไปแลกกับเครื่องจักร คือตอนนี้ให้เรามองว่าเราเป็นบริษัทแข่งขัน และเรากำลังจะออกหุ้นสามัญเพื่อไปแลกกับเครื่องจักรที่เราต้องการเอาเข้ามาใช้ในการดำเนินงานของบริษัทนะครับ เราจะลงบัญชีอย่างไรนะครับ กรณีที่หนึ่งจะสมมุติว่าทราบราคาตลาดของเครื่องจักรที่จะได้รับเข้ามา แต่ไม่ทราบราคาตลาดของหุ้นที่เราจะเอาไปแลกนะครับ แค่เพียงเราทราบราคาตลาดของเครื่องจักรเนี่ยเราก็สามารถลงบันทึกบัญชีได้แล้วนะครับ เวลาลงบันทึกบัญชีเนี่ยนะครับ เราเอาหุ้นไปแลกกับเครื่องจักร ดังนั้น ก็แปลว่าเราได้เครื่องจักรเราก็ต้องเดบิตด้วยเครื่องจักร เครื่องจักรเป็นสินทรัพย์นะครับ ได้รับเข้ามาก็ต้องเดบิตนะครับ ต่อไปเราออกหุ้นสามัญเพื่อไปแลก การออกหุ้น หุ้นอยู่ในบัญชีหมวดที่สามนะครับ ออกหุ้นทำให้บัญชีหมวดที่สามเพิ่มขึ้น ดังนั้นจึงเครดิตด้วยหุ้นสามัญ คราวนี้เราก็มาลงตัวเลขกันนะครับ เมื่อเราทราบราคาตลาดของสินทรัพย์ที่เราได้รับเข้ามาก็คือเครื่องจักรนั้น ให้เราใช้ราคาตลาดของเครื่องจักรบันทึกบัญชีมูลค่าของเครื่องจักรได้เลยนะครับ ดังนั้นราคาตลาดของเครื่องจักรคือล้านสองก็เดบิตด้วยล้านสองครับคำว่าหุ้นสามัญนั้นจะต้องบันทึกบัญชีด้วยราคาตามมูลค่า ซึ่งราคาตามมูลค่าเนี่ยนะครับ เราก็สามารถคำนวณได้ ก็คือออกหุ้นจำนวน หนึ่งหมื่น หุ้นนะครับ ราคาตามมูลค่าคือหุ้นละ หนึ่งร้อย บาท เราไม่ทราบราคาตลาดนะครับ บรรทัดนี้ให้ใช้ราคาตามมูลค่านะครับ คูณกันแล้วก็คือ หนึ่งล้านนะครับ จะมีผลต่างระหว่างด้านเดบิตกับเครดิตนะครับผลต่างที่ทำให้สองข้างเท่ากันก็คือ สองแสน ครับ สองแสน นั้นเราเดาได้เลยว่ามันก็คือส่วนเกินของหุ้นสามัญนั่นเองนะครับดังนั้นเครดิตอีกหนึ่งรายการก็คือ ส่วนเกิน หุ้น สามัญ เนี่ยนะครับคือการลงบันทึกบัญชีกรณีที่เราออกหุ้นสามัญไปแลกกับเครื่องจักรนะครับซึ่งกรณีที่หนึ่งนี้ก็คือเราทราบราคาตลาดของเครื่องจักรดังนั้นเราจึง ใช้ราคาตลาดมาบันทึกบัญชีสินทรัพย์ใหม่ที่ได้รับเข้ามานะครับ ในข้อนี้เราไม่ทราบ ราคาตลาดของหุ้นสามัญก็ไม่จำเป็นเพราะเราทราบราคาตลาดของเครื่องจักรแล้วก็สามารถลงบัญชีได้นะครับ ต่อไปตัวอย่าง ต่อไปนะครับก็คือกรณีที่สอง กรณีที่สองเนี่ยนะครับเขาจะ สมมุติว่า ไม่ทราบราคาตลาดของเครื่องจักรที่จะได้รับเข้ามา แต่ทราบว่าราคาตลาดของหุ้นสามัญที่จะเอาไปแลกนั้นมีราคาตลาดหุ้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ ดังนั้นก็ไม่มีปัญหาใดๆผมจะลบตัวเลขออกก่อนเลยนะครับ ชื่อบัญชีนั้นก็จะลงบัญชีเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่ตัวเลขลองดูนะครับ ชื่อบัญชีนะครับเรายัง ได้เครื่องจักรมาแล้วออกหุ้นสามัญนะครับ สมมุติว่า เราไม่รู้มีส่วนเกินหรือเปล่าผมก็จะลบออกแล้วกันนะครับสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า คราวนี้เมื่อเราทราบว่า ราคาตลาดของหุ้นคือในราคาหุ้นละหนึ่งร้อยสิบ นะครับก็แปลว่าราคาตามมูลค่าเนี่ยคือหุ้นละหนึ่งร้อยเมื่อมัน มีราคาตลาดหุ้นละหนึ่งร้อยสิบก็แปลว่ามีส่วนเกินนั่นเองนะครับวิเคราะห์ตรงนี้เลยนะครับสรุปแล้ว ข้อนี้มีส่วนเกินนะครับเพราะว่าราคาตลาดสูงกว่าราคาตามมูลค่าอยู่หุ้นละสิบบาท ดังนั้นข้อนี้มีส่วนเกินก็เครดิตด้วย ส่วนเกิน หุ้น สามัญนะครับ ราคาตามมูลค่าของหุ้นสามัญก็เหมือนเดิมนะครับ ออกให้ หนึ่งหมื่น หุ้นนะครับราคาตามมูลค่าคือหุ้นละหนึ่งร้อย คูณกันก็คือหนึ่งล้าน ส่วนเกินมูลค่าหุ้นสามัญนั้นเราทราบว่ามันเกินมาหุ้นละสิบบาท มันก็คือการนำ หนึ่งหมื่น คูณด้วยสิบครับ หนึ่งหมื่น คูณด้วยสิบก็คือ หนึ่งแสน ข้อนี้เราไม่ทราบราคาตลาดของเครื่องจักรแต่เราสามารถคาดการณ์ได้ว่าราคาตลาดของเครื่องจักรก็คือยอดรวมทางด้านเครดิตทั้งหมดเนี่ยนะครับ รวมกันก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนนั่นเองนะครับ เราก็ใส่เลยนะครับหนึ่งล้าน หนึ่งแสน เนี่ยนะครับแม้เราจะไม่ทราบราคาตลาดนะครับแต่ว่าเราสามารถหาราคาตลาดได้ด้วยการใช้หลักการบัญชีคู่นะครับยอดรวมทางด้านเดบิตจะต้องเท่ากับยอดรวมทางด้านเครดิตนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกรณีที่สามกัน กรณีที่สามเป็นอย่างไรนะครับ กรณีที่สามก็คือ เป็นกรณีที่ ไม่ทราบราคาตลาดของเครื่องจักรและก็ไม่ทราบราคาตลาดของหุ้นสามัญด้วยนะครับคือไม่ทราบแน่ชัดทั้งสองมูลค่าเลยนะครับ เขาก็ ให้สมมุติว่านะครับได้นำผู้เชี่ยวชาญมาประเมินแล้วพบว่าราคาเครื่องจักรมีราคาเท่ากับล้านสองนะครับในกรณีที่สามนั้นจะสมมุติว่าให้ผู้เชี่ยวชาญมาประเมินเครื่องจักรแล้วพบว่าเครื่องจักรนั้นมีมูลค่าเท่ากับล้านสองนะครับดังนั้นเมื่อเราประเมินแล้วว่ามีมูลค่าเท่ากับล้านสองก็บันทึกมูลค่าของเครื่องจักรเลยนะครับก็คือล้านสอง ส่วนหุ้นสามัญนั้นก็ทราบอยู่แล้วว่า หนึ่งหมื่น คูณด้วยหนึ่งร้อย ก็คือหนึ่งล้าน และก็เดาได้ว่ามันจะต้องมีส่วนเกินแน่นอนนะครับเพื่อให้สองข้างเท่ากันส่วนเกินก็ต้องเป็น สองแสน และ ผลต่างมันอยู่ทางด้านเครดิตมันก็คือส่วนเกินนั่นเองนะครับ ส่วนเกิน หุ้น สามัญนะครับ ข้อนี้เนี่ย เราให้ผู้เชี่ยวชาญมาประเมินมูลค่าเครื่องจักรนะครับ เมื่อให้ผู้เชี่ยวชาญมาประเมินมูลค่าเครื่องจักรและผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเครื่องจักรนั้นมีมูลค่าล้านสองเราก็เลย ล็อกเครื่องจักรไว้ด้วยมูลค่าล้านสองนะครับแต่ถ้าเกิดผมเปลี่ยนโจทย์ใหม่ผมเปลี่ยนโจทย์ว่า ผู้เชี่ยวชาญไม่ได้มาประเมินมูลค่าของเครื่องจักรครับแต่ผู้เชี่ยวชาญนั้นมาประเมินราคาตลาดของหุ้นนะครับสมมุติว่าผู้เชี่ยวชาญมาประเมินราคาตลาดของหุ้น แล้ว พบว่าราคาตลาดของหุ้นนั้นคือหุ้นละหนึ่งร้อยห้าบาทสมมุติว่าเป็นอย่างนี้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญมาประเมินราคาตลาดของหุ้นสามัญที่เราเอาไปแลกประเมินแล้วมีมูลค่าหนึ่งร้อยห้าบาทจะลงบัญชีอย่างไร ถ้าประเมินแล้วมีมูลค่าหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ เราก็รู้ว่าราคาตามมูลค่าคือหนึ่งร้อย ถ้าราคาตลาดมันคือหนึ่งร้อยห้าดังนั้นส่วนเกินตัวนี้นะครับก็คือส่วนเกินนั่นเอง ส่วนเกินหุ้นละห้าบาทนะครับราคาตามมูลค่าหุ้นสามัญก็คือหนึ่งล้านนะครับ ราคาตามมูลค่าก็ยังคงเดิม เนี่ยนะครับ ส่วนเกินนะครับตัวนี้ก็หุ้นละห้าบาทคูณด้วย หนึ่งหมื่น หุ้นนะครับ ก็คือ ห้าหมื่น เนี่ยนะครับ ดังนั้นก็เดาได้เลยว่ามูลค่าของเครื่องจักรนะครับก็คือการนำหนึ่งล้านบวก ห้าหมื่น ดังนั้นเครื่องจักรจะต้องบันทึกบัญชีด้วยราคาหนึ่งล้านห้าหมื่นครับ